ถ่ายได้ยัง
ถ่ายแล้ว
เห็นเขาไหม
เห็นสิ
เห็นเขาค่ะเห็นเขา
อืม
โอ้พระอาทิตย์จะสวยแล้วนู่นนู่น
โอ้ไปถ่ายภาพที่แบบไป มาเร็ว ขึ้นมาเร็ว ตา เห็นว่า
เขา พ่อกระเป๋า
โอ้สวยมาก สวยมาก โอ้โห มีกล้องมาขอยืมดูกระจกในอะนะ ก็สวยอยู่ เฮ้ยระวังระวังระวังฉันละเสียวเธอจริงๆ ฉันกลัวเธอไปสะดุด เอานะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะคะ ปิดบริเวณสะโพก ใช่ ใช่ สะโพกนะคะ นะ You know
คือจะอะไรมองไม่ใช่
มองแล้ว ตรง
ไม่ถ่ายหรอก
กับผ้าเหมือนเมื่อกี้อ่ะ
โอเค เฮ้ยสวยสวยแสงมันสวย ได้ไหมคะ ได้
เราไปขยับก่อน
มันจะใกล้มากเลยนะมัน
ฉันจะบอกเลย ตรงนี้น่าจะมีคนยืนเยอะที่สุดแววเลย ไฮ และแล้วเราก็เดินมาถึงหลังจากที่บ่นมาทั้งตลอดทางว่าเหนื่อย ใช่ไหม อ่านว่าอะไรนะ Gunung Datuk หรือโต๊ะวะ ดาตุเหรอ884m 2,900 ฟุต
สวยมากค่ะ
อะไรเนี่ยท่าเต้นเนี้ยเขาเรียกอะไร
<laughs> ไม่รู้
<laughs> โอเค มาเซลฟี่กัน
แบบเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ไม่ได้เลยอะพี่เอาวิดีโอให้ก็ได้เนี่ย
ชีเออ
อันนี้ขึ้น10 เมตร
จะเห็นได้ไหม
เห็นหมดแล้วแหละ
แม่จ๋าช่วยส่งมาจากตรงนี้
เย้ เรามาถึงแล้วนะ อะไรนะชื่ออะไรไม่รู้ อะไรกูนังกูนังก็ไม่รู้
เขา
เขาค่ะ
ลมดีมากเลยอ่ะ
เขา
เรามาถึงแล้
ถึงแล้วจ้า
วโอ้นกเยอะมากเลย นกนางแอ่นหรือนกอะไรนี่
นกอันนั้นนางแอ่นค่ะ
น้องแอนเนี่ย
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ลงมา อันนี้แค่6 เมตรนะ
ทำไงแล้วเร็ว ลงมาแล้วยง
คาปูชิโน่นะคะ ไม่ได้เอาน้ำขึ้นมาเฮ้ยสวยนะ
เฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์แสงแรกของวันนี้ อุ้ยกลมมากสวยมาก สวยมาก สวยมากอ่ะ
ไม่ไป
เมื่อกี้แอคได้อยู่
เสียงอะไร
ห่างมั้ง
มีตัวนู้นนะ
ตัวอะไร
ไอ้ตุ๊กแกที่มันบัน มีปีก
ตุ๊กแกที่บินได้เหรอ
ไม่ใช่ไอเออไม่ใช่ตุ๊กแกเหรอ
ไม่
โอ้คือกิ้งก่า
นี่คือกิ้งก่าที่บินได้
กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือ
พี่ชันว่างั้น
อ้าวไม่เอาแล้วเหรอคะ พี่ยังไม่เคยขึ้นข้างบนเลยใช่ไหม
เคยขึ้นแล้วนี่3 ครั้งครั้งที่3นี่ขึ้นมานี่
วันนี้ราชันเป็นไงบ้างครับ
ตากแดดวิตามินดี
มาครั้งนี้ครั้งที่3รู้สึกยังไงบ้างครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างที่นี่
นี่ไงบันไดเปลี่ยนแปลง
ราชันคิดว่าราชันหล่อไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
ฮะสามารถเป็นพระเอกได้ไหมครับ
โอ้ เป็นได้อยู่แล้ว
โอ้อุ้ยเท่รูปนี้สวยอ่ะ
ไปนั่งพี่กิ่งไปนั่งด้วยกันพี่ชอบไหม
เต้เต้นั่นมานั่งแบบพี่ชันนี้สวยนะมุมเนี้ย เนี่ยมันเห็นหมดเลย
กิ่งไปนั่งบ้างไปเดี๋ยวเขาถ่ายให้ก่อน
เฮ้ยสวยอ่ะ
เอากิ่งไปนั่งกับพี่ชนก่อนก็พระอาทิตย์ไปอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคงจะกลับมาใหม่
ฉันปิดซิปนะระวังนะ
โอเคค่ะให้กิ่ง
กระป๋องปิดไม่ติดซิป
ค่ะ
เราพาลิฟต์เดินขึ้นมาถึงนี่แล้ว
<laughs> โอเค
แต่งได้ทุกอย่างแต่งได้
น้องโอเคไหมแบบเหมือนนี้เหรอ
สวยได้ ได้
เก่ง
ร่าเริงค่ะร่าเริง happy เก่งเก่งมากเก่งมาก
happy
อะไรนะร้องไม่ร้องจะร้องก็ร้องไม่เป็น
แล้วเก่ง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 มากเก่งมากเก่งเก่ง
น้องเก่งเก่งมาก เก่งเก่งมาก
ทำไมแสงที่มันต้องจิ้มที่กล้องได้ไหมรู้สึกว่าแสงมันตะโกนไปนิดนึงไหม
หมายถึงว่าจิ้มยังไงคะ ลองดู
ดูไหม มันดีกว่าไหม
ลองดู
ไปเรื่อยค่ะมีคนปีนมาแล้วค่ะตอนนี้มันติดคนนิดนึงนะ
ไป
ไปค่ะเอาส่งมาเลยทำมาชนเอามาชนมา
โอ้มีแต่คนใส่เสื้อสีชมพูเว้ย อ่ะ ข้างหลังเต้เต้สวยมาก
ขอบคุณค่ะก็มีแต่คนบอกอย่างนี้ค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไง นี่ค่ะหินเห็ดก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็
ไม่รู้ก็ว่าไป
ใครก็ร้องถ่ายได้ ถ่ายเต้ต่อเลย
ยงถ่ายต่อมาเลย
ฉันเสียว
ยงถ่ายต่อมาเลยนะ
ระวังนะ เขากลัวไม่ใช่อะไร
มาดูค่ะ
ขอปิดก่อนนะ
นี่เป็นทางลงแล้วนะคะ ก็ระวังด้วยนิดนึงนี่ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ใช่
ว้าย
เต้เต้ระวัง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  พี่โป้งถ่ายไว้แล้วเต้เต้
พี่ปงถ่ายเก่งกว่าเต้เหล่าดีวะ <laughs> อ่ะกิ่งไปก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเด้งมันอยู่ระยะไกล
ใช่ใช่เขาก็ก้าวทีละขั้นเขาก็เซี่ยวดิ
เมื่อกี้เขาแอบถ่ายใกล้ไปหน่อยนะกิ่งขอโทษอาจจะไม่ได้ใช้เมื่อกี้ เดี๋ยวเขาพยายามอยู่ไกลๆกิ่งก่อน
ค่อยไปปรับเอาค่อยไปปรับเอา ฮะ ไม่รู้เดี๋ยวตอนนี้
สวยพี่ชันสวย
หายไงหายไง
พี่ชันมาขึ้นน้องลมนั่งเลยสวย
ข้างหลังเต้สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ข้างหลังเต้เต้สวยมาก
ขอบคุณค่ะ ก็มีแต่คนบอกอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไง นี่ค่ะหินเห็ดก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาดูเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ก็ว่าไป ใช่เหรอ
ไม่รู้ค่ะแต่รู้มาจากกิ่งเมื่อกี้เลยค่ะว่าหินเห็ดค่ะ
เขาแค่เห็นว่ามันเป็นเหมือนรูปเห็ดไง
โอ้ยก็นิดนึงนะคะพอดีว่า
เต้เต้ถ่ายเขาพี่โป้งถ่ายเต้เต้ ตรงนี้มีน้ำระวังนะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะไปเลยค่ะ
แล้วผู้ชมจะเห็นว่าเรากลัวความสูงแค่ไหน
โอเค เราต้องรอดค่ะ ไปค่ะ
รอดเนี่ยรอดอยู่แล้ว เพราะเราลงมาตรงนี้แล้ว
ใช่ค่ะไป ว้ายแม่ โอเค
ตรงเนี้ยมันสวยมากเนี่ยวิวตรงเนี้ย เนี่ยดูสิสวยมากดูดิ สวยมากสวยมากมาก สวย เย้ เรามาถึงแล้วนะ ที่นี่สวยมาก
สวยมาก
ให้เป็นกระโดดเนาะ กระโดดได้มันเป็นวิดีโอ
Ada YouTuber tu nama dia Ain. Ha? Ain. Ain tidak air rambut. Air rambut apa? Ya, air rambut ke? Ah, ya. Ha?
Follow เฉย ไปเปลี่ยนพี่ชายไปเปลี่ยนใหม่ก่อน
เป็น follow เหรอ
เป็น follow เฉยไปจับใหม่ก่อน เป็น follow เฉยเต้เต้เดินไป
อ้าวจับหน้าเขาเหรอ
มัน follow มัน follow อยู่
ลงมาเดี๋ยวนี้ลงมา
ผ่านมาไม่ผ่านได้ผ่านไม่ผ่านถึงที่ผ่านได้
เก่งเว้ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอยู่แล้วว่าคนตาลายนั่นแหละ
Tengok kat
ไม่เห็นแล้ว
Apa? Ain lah.
เฮ้ยสวยมามันบังต้นไม้อยู่ ตอนนี้มันจับพี่โป้งเต้เต้
มันไม่เห็นมันเลยแต่ว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหบนต้นไม้
เฮ้ยสวยครบ4 คน
กี่เมตรนั่นเดี๋ยวไปติดอยู่ตรงนู้นหรอ
6 เมตร กลับมาแล้ว ฮะ มันสวยมาก ผ่านทางนี้ไปปุ๊บ ชันมาก อันนี้คือทางเข้านะ ตอนกลางคืนเราจะเมื่อกี้มันไม่เห็น อันนี้ก็คือป้าย แนะนำ ปกติเขาจะเก็บตังค์ตรงนี้คนละ5 ลิง แต่วันนี้ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่และไม่มีใครเก็บ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ เป็น
ห้องน้ำเลยจ้ะ
คนมาเลเขาอาจจะไม่ได้หยุด นี่ห้องน้ำ น่ารักดีนะห้องน้ำเนี่ย เออสวย
อืม
สวยดี
เข้าได้ไหมนะ
อ่ะ อันนี้เป็นสะพานไม้ ถือว่าแบบดีนะ สะพานการเดินของเขา ตอนนี้เดี๋ยวนี้คือพัฒนาดีมาก น่าเดิน แต่ถ้าพ้นตรงนี้ไปคือชันค่ะ บอกเลยว่าชันมากๆ ขึ้นทางนี้เหรอ อ๋อ อันนี้เขาก็จะเหมือนกับว่าอาจจะดูน้ำตกดูวิวอะไรอย่างนี้ นี่ มีน้ำตกให้เล่นด้วยนะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันธรรมดา เป็นวันพุธ ก็เลยจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์รับรอง คนเพียบ ดูสิ น้ำใสมากอ่ะ แล้วดู ต้นไม้แต่ละต้นคือต้นใหญ่ๆทั้งนั้น โอเค เราจะเดินลงบันไดก่อนนะ กลางคืนอาจมองไม่เห็นชัด กลางวันชัดมาก เป็นบันไดขั้นสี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 สวยอยู่นะ โอ้ยลมเย็นมาก โอ้ย What's your name? มากันมากัน ตัวอะไรเอ่ย นี่เขาเรียกว่าแพะใช่ไหม?